สวัสดีครับคนทำกิน Channel นะครับก็กลับมาเจอกับผมอีกคลิปวิดีโอหนึ่งนะฮะ วันนี้นะครับผมมีผง เครื่องปรุงนะครับตัวที่ผมใช้เป็นประจำในร้านนะครับ เป็นผงผสมตรามณีนะครับของร้านมณีคอฟฟี่นะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะได้ตัวผง ที่ใช้แทนครีมเทียมนะฮะไว้ประจำร้านนะครับผมไม่ว่าจะเป็นร้านชาร้านกาแฟร้านนม ก็สามารถที่จะมีตัวผงเนี่ยไว้ประจำร้านได้นะครับ ผงผสมตรามณีนะครับเป็นผงผสมที่ไม่มีไขมันทรานส์นะครับก็คือ ไขมันทรานส์ 0% แล้วก็ไม่มีคอเลสเตอรอลนะครับ คุณสมบัติก็คือใช้แทนครีมเทียมได้เลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็แต่มันจะมีจุดเด่นมากกว่าครีมเทียมก็คือ เขาจะไม่กลบกลิ่นเครื่องดื่มหลักของเรานะครับไม่ว่าเราจะชงกับเมนูชากาแฟ ก็จะไม่ไป drop หรือว่าไปลด กลิ่นหรือว่ารสชาติของเครื่องดื่มเรานะครับผม แถมยังช่วยให้ตัวเครื่องดื่มแล้วก็เครื่องปรุงส่วนอื่นๆนะครับมีความกลมกล่อมหรือว่ามีความ smooth มากขึ้นนะครับก็เป็นลักษณะของการเชื่อมรสชาติของเครื่องดื่มหลักแล้วก็เครื่องปรุงนะครับให้มีความกลมกล่อมมากขึ้นนะครับ ผงผสมตรามณีนะครับตัวนี้บรรจุแพ็ค1กิโลกรัมนะครับณตอนนี้ราคา130 บาทนะครับณที่ผมอัดคลิปวิดีโออยู่นี้นะครับ เพื่อความสะดวกในการใช้งานนะครับก็จะ เทใส่ภาชนะที่เป็นกระปุกประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็1กิโลนะครับผม1แพ็ค1แพ็กเกจเนี่ยนะครับคือ1กิโลนะครับ ก็ใส่นี่ได้ เต็มเกือบพอดีนะครับผมสำหรับเมนูในวันนี้นะฮะที่ผมจะมาแนะนำนะครับก็จะใช้ตัว ผงผสมตรามณีนี่นะครับเป็นเมนูกาแฟนะครับเมนูกาแฟที่ผมใช้มี2เมนูนะครับสำหรับเมนูเย็นนะครับก็คือเป็นเมนูลาเต้เย็นแล้วก็มอคค่าเย็นนะครับผมวันนี้ผมจะเอาเมนูมาสาธิต1เมนูสำหรับเมนูกาแฟก็คือเมนูมอคค่าเย็นนะครับ ก็จะมีส่วนผสมอีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นตัวผงช็อกโกแลตนะครับของมณีคอฟฟี่เหมือนกันนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปสกัดน้ำกาแฟกันก่อนนะครับ ผมจะใช้ผงกาแฟอยู่ที่ 18-20 กรัมนะครับเพื่อนๆใช้ตัวฟิลเตอร์แบบ double shot นะครับเป็นเมนูเย็นครับผม ส่วนน้ำกาแฟเราจะสกัดอยู่ที่ 80 ml ครับ โอเคครับเราได้น้ำเอสเพรสโซ่หรือว่าน้ำกาแฟดำเรา 80 ml แล้วนะครับนี่ หอมมากครับผม ลำดับแรกเลยครับผมใช้ผงครีม ผงผสม ตามณีนะครับ1ช้อนโต๊ะครับลงไปก่อนครับ ชงให้ละลายครับผมเมนูมอคค่าเย็นนะฮะ มันจะไม่กลบกลิ่นเครื่องดื่มนะฮะตัวนี้ผมก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับแต่ว่าตัวนี้เราเปลี่ยนชื่อให้ผลิตภัณฑ์เรา เป็นของแบรนด์ของมณีนะครับผมของมณีคอฟฟี่ครับผม ต่อไปเป็นผงช็อกโกแลตนะครับอันนี้ผมก็ใช้ของแบรนด์มณีคอฟฟี่เหมือนกัน1ช้อนโต๊ะเหมือนกันครับ ลงไปเลย ชงส่วนผสมให้เข้ากันครับผม ผงผสมตามณีนะครับละลายได้ทั้งน้ำร้อนแล้วก็น้ำเย็นนะครับผม ถ้าละลายให้ดีที่สุดละลายดีที่สุดละลายเร็วที่สุดก็คือละลายในน้ำร้อนนะฮะหรือน้ำอุ่นนะฮะ จะเติมตัวไซรัป white chocolate นะฮะลงไปสัก 5 ml พอ โอเคจากนั้นตามด้วยนมข้นจืดครับผม1ออนซ์หรือว่า30 ml ครับ แล้วก็นมข้นหวานครับผม1ออนซ์เหมือนกัน นี่ เสียงด้านนอกอาจจะดังนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีที่ร้านติดกับถนนใหญ่ เราได้แล้วนะครับเมนู มอคค่าเย็นเรานะฮะก็คือเป็น ส่วนผสมหลักๆก็จะมี กาแฟดำ มีผงผสมตรามณีมีผงช็อกโกแลตนะครับนมข้นจืดนมข้นหวานแล้วก็ ไซรัป white chocolate นะครับผม โอเคแก้วเสิร์ฟก็จะเป็นแก้วเสิร์ฟขนาด 20 ออนซ์นะครับผม มอคค่าเย็นนะครับ เทน้ำมอคค่าเราลงไปเลยครับ สำหรับตัวผงผสมตรามณีนะครับใครที่สนใจอยากจะมีไว้ประจำร้านก็เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดติดต่อไว้ที่ด้านล่างวิดีโอนี้นะครับผมตัวนี้ย้ำอีกทีนะครับไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลนะครับละลายได้ทั้งน้ำร้อนแล้วก็น้ำเย็นนะครับผมไม่กลบกลิ่นเครื่องดื่มหลักเรานะครับผม และราคาถูกด้วยนะครับ1กิโลกรัมตัวนี้นะครับ แพ็ค1กิโลกรัมตัวนี้นะครับราคา130 บาทนะครับยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับผมเป็นผลิตภัณฑ์จากทางร้านมณีคอฟฟี่นะครับผมโอเคคลิปนี้ผมก็มีมาฝากเพื่อนๆประมาณนี้นะฮะหวังว่าคลิปนี้นะครับก็คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามที่ช่องคนทำกินด้วยครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ